ลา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  Pohnyz บุ๊บบิ๊บมาขอออกไปเที่ยวเล่นได้ไหมอยากไปเที่ยวข้างนอกอะฮะ
โอเคได้สิบุ๊บบิ๊บแล้วก็รีบกลับบ้านด้วยนะอย่าให้โพนี่เป็นห่วงล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวมานะบ๊ายบาย
นี่เด็กหญิงออกัสครูบอกแล้วใช่ไหมว่าการมาโรงเรียนสายเนี่ยนักเรียนจะต้องโดนทำโทษและโดนหักคะแนนนะดูสิวันนี้เนี่ยเธอมาสายอีกแล้วนะกี่วันแล้วเนี่ยที่เธอมาสายแบบนี้ครูเนี่ยจะจดบันทึกเอาไว้นะเดือนหนึ่งเนี่ยมาสาย20วันเลยละมั้งไม่ใช่สิแบบนี้เนี่ยมาสายทั้งเดือนแล้วนะ
อ๋อครูใหญ่คะแต่ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาสายนะคะครูใหญ่ฟังเหตุผลของหนูก่อนนะคะ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละเธอเนี่ยทำผิดในการมาสายนะเธอจะต้องโดนลงโทษมานี่เอาล่ะการมาสายก็ต้องโดนทำโทษแบบนี้แหละครูจะตีก้นเธอเพี้ยแล้วก็นะการทำโทษยังไม่หมดแค่นี้เธอเนี่ยจะต้องไปวิ่งรอบโรงเรียนนะเอาล่ะไปวิ่งได้แล้วเสร็จแล้วเข้าไปเข้าเรียนล่ะ
<laughs> หนูเจ็บนะคะคุณครูเมื่อวานนี้เนี่ยหนูก็เพิ่งโดนตีไปเองอะ <laughs> เจ็บ
เด็กสมัยนี้เนี่ยนะมาสายเป็นชีวิตจิตใจเลยหรือยังไงกันเนี่ย
อ๋อฉันไม่อยากเข้าเรียนเลยอ่ะโดนครูใหญ่ว่านะแล้วก็โดนตีอีกเดี๋ยวเข้าเรียนไปเนี่ยครูประจำชั้นก็มาว่าแล้วก็ตีฉันอีกอ่ะคือฉันน่ะเบื่อมากๆเลยแล้วก็เจ็บไปหมดแล้วด้วยอ่ะ
อะดึงดึงดึงโหมีดอกทานตะวันด้วยงั้นหนอบานได้หรือเปล่าอะเพิ่มเพิ่มเพิ่มโหยกดได้ด้วยอ่ะ
<laughs> เสียใจ
เอ๊ะเสียงใครแถวนี้นะทำไมมันถึงชัดขนาดนี้เนี่ยเหมือนเสียงคนร้องไห้เลยอ่ะอ้าวนี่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 หนูน้อยมาร้องไห้ทำไมตรงนี้อ่ะ
เอ๊ะใครอ่ะ
นี่ฮะผมน้องสาวนี่บุ๊บบิ๊บเองนะจำได้หรือเปล่าวะ
อ้าวบุ๊บบิ๊บเองงั้นเหรอจ๊ะมีอะไรเหรอ
อ๋อคือว่านะบุ๊บบิ๊บต้องถามมากกว่าว่าหนูน้อยเนี่ยเป็นอะไรเหรอทำไมถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
<laughs> ก็คุณครูนะสิไม่ยอมฟังเหตุผลฉันบ้างเลยอ่ะเดือนทั้งเดือนอ่ะฉันมาสายแต่ว่าฉันน่ะก็มีเหตุผลนะว่าทำไมถึงมาสายอ่ะพอฉันจะบอกคุณครูคุณครูก็ไม่ฟังแถมยังตีฉันอีกอ่ะ ฉันโดนทำโทษแบบนี้เนี่ยมาทั้งเดือนแล้วอ่ะแสบก้นไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อน่าสงสารจังเลยนะหนูน้อยคนนี้อ่ะเอ๊ะแต่ว่านานแล้วทำไมหนูน้อยถึงมาสายเหรอฮะบอกบุ๊บบิ๊บได้ไหมอ่ะ
ก็ฉันนะสิต้องช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านล้างจานน่ะแม่ฉันน่ะไม่ค่อยสบายเลยเดือนนี้อ่ะนะแถมแม่เนี่ยยังต้องทำงานหนักอีกอ่ะฉันก็เลยอยากช่วยแม่ อยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ฉันน่ะแต่คุณครูเนี่ยไม่ฟังเหตุผลฉันบ้างเลยน่ะ
สิ่งที่น้องทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะน่าสงสารจังที่คุณครูเนี่ยไม่ฟังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บรู้สึกเห็นใจจังเอ๊ะแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บว่านึกอะไรดีๆออกแล้วแหละใครเป็นคนตีน้องหนูคนนี้นะนี่ใครเป็นคนตีหนูอะบอกบุ๊บบิ๊บหน่อยสิ
ก็ครูใหญ่นะสิครูใหญ่ที่แก่ๆแล้วก็ใส่แว่นนะที่แต่งตัวเท่ๆกว่าคนอื่นเขาอะครูใหญ่อะตีฉันน่ะ
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวรอบุ๊บบิ๊บแป๊บนะคะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บอย่างกลับมานะรอตรงนี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอาจะไปไหนล่ะบุ๊บบิ๊บ
ลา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 ไปไหนดีนะบุ๊บบิ๊บหายไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่เห็นบอกเลยว่าจะไปเที่ยวไหนอ่ะมาแล้วฮะมาแล้วฮะบุ๊บบิ๊บมาแล้วเอามาแล้วเหรอบุ๊บบิ๊บหายไปไหนมาตั้งนานอ่ะออกัสก็รอแย่แล้วเนี่ยเอาชื่อน้องออกัสอย่างนั้นเหรอโหชื่อน่ารักจังเลยอ่ะขอบใจนะบุ๊บบิ๊บที่ชมว่าแต่นะหายไปไหนมาแล้วเอาอะไรมาด้วยอ่ะบุ๊บบิ๊บเนี่ยเอาของวิเศษมานะคะจะเอามาแกล้งครูใหญ่นะอยากเห็นปะล่ะ
เอ๊ะของวิเศษเอาไว้แกล้งครูใหญ่อย่างนั้นเหรอคืออะไรอะอยากรู้จัง
ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะก็อุ้มบุ๊บบิ๊บไปเลยฮะพร้อมกับของกล่องนี้ด้วยนะไปกัน let's go
โอเคโอเคถึงแม้ว่าฉันไม่รู้ก็ตามว่ามันคืออะไรอะไปก็ไป
อ๋อสวัสดีจ้าหนูออกัสเอ๊ะเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
สวัสดีฮะคุณลุงรปภพอดีว่าบุ๊บบิ๊บอยากเข้าโรงเรียนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้อยู่แล้วแหละทำไมฉันต้องห้ามแกด้วยล่ะเฮ้ยเจ้าบุ๊บบิ๊บ
ฮิฮิขอบคุณนะฮะ
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละเป็นห้องครูใหญ่นะบุ๊บบิ๊บ
โอเคฮะพอดีเลยเดี๋ยวจัดการอะไรบางอย่างให้ดูแหละแต่ว่านะเดี๋ยวออกัสเนี่ยนั่งรออยู่ข้างนอกนะนี่นั่งตรงนี้เลยเอ๊ะนั่นใช่ครูใหญ่หรือเปล่านะเอ้ยทำอะไรอ่ะนอนน้ำลายยืดอย่างนั้นหรอก
รอกฟรี กรอกฟรี
เอ๊ะบุ๊บบิ๊บเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะฉันขอแอบดูหน่อยนะ บังอาจมาทำน้องออกัสร้องไห้อย่างนั้นเหรอบุ๊บบิ๊บจะสั่งสอนให้ดูล่ะนะนี่ของวิเศษอะเต้นเต้นเต้นทาดาเป็นชุดวิเศษยังไงล่ะนี่ใส่ไปเลยอัชเวฟอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าครูใหญ่เนี่ยต้องโดนแบบนี้เนี่ยแหละสมัยนี้มาสมัยไหนกันแล้วนะใครเขายังตีเด็กกันอีกล่ะนี่เลยเอาเสื้อผ้าเนี่ยแอบเอากลับไปดีกว่าบ๊ายบายบุ๊บบิ๊บมาแล้วค่ะผมเรียบร้อย
เอ๊ะบุ๊บบิ๊บเข้าไปทำอะไรอ่ะฉันเห็นครูใหญ่เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อเลยน่ะ
อ่ะถูกต้องแล้วครับอย่างที่เห็นเลยครับโอ้เดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบิ๊บนายทำได้ยังไงเนี่ยทำให้ครูใหญ่โป๊งั้นเหรอ <laughs> ตลกจัง
นี่เด็กหญิงออกัสทำไมถึงยังไม่เข้าห้องเรียนอีกล่ะมานั่งขำอะไรเนี่ยที่หน้าห้องครูใหญ่เนี่ยฮะ
อ๋อคุณครูคริสติน่าคะขอโทษค่ะพอดีว่าหนูคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยนะ
ไปไปไปได้แล้วนะเข้าห้องเรียนได้แล้วนะจ๊ะหนูอุ๊ยเอากระต่ายมาด้วยงั้นเหรอ
ดีฮะผมชื่อบุ๊บบิ๊บฮะผม
โอ้น่ารักดีจังเลยนะจ๊ะป่าป่าเข้าห้องเรียนได้แล้วเดี๋ยวครูเนี่ยไปหาครูใหญ่ก่อนนะบ๊ายบายนะจ๊ะหนูหนู
นี่คุณครูคริสติน่าคือใครงั้นเหรอบอกบุ๊บบิ๊บได้ไหมอ่ะอ๋อคุณครูคริสติน่านะเป็นครูที่เพิ่งมาใหม่น่ะเพิ่งย้ายมาเลยอีกอย่างหนึ่งนะคุณครูเนี่ยเขาสวยมากๆด้วยแหละฉันเห็นนะว่าครูใหญ่เนี่ยแอบชอบครูคริสติน่าอยู่นะเอ๊ะเรื่องจริงเหรอเนี่ยอย่างนี้ก็คงจะตลกน่าดูเลยนะฮะ
เอ๊ะตลกยังไงหรอบุ๊บบิ๊บ
เดี๋ยวรู้เลยฮิฮิ
ครูใหญ่คะครูใหญ่อยู่หรือเปล่าคะฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อยนะคะอุ๊ยว้ายตายแล้วนี่ฉันเห็นอะไรเนี่ยครูใหญ่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นหรอเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวครูใหญ่คะทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้คะเนี่ย
อ๋อเสียงใครเนี่ยเสียงเหมือนคริสติน่าคนสวยเลยเฮ้ยง่วงนอนจังเมื่อคืนเนี่ยฉันดู Netflix ดึกไปหน่อยนะมามีอะไรอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ครูใหญ่คะครูใหญ่ไปหาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยค่อยมาหาทีหลังนะคะไปก่อนค่ะ
อะไรของคริสติน่ากันนะโอ้แต่ว่านะวันนี้เนี่ยคริสติน่าแต่งตัวสวยชะมัดเลย
เอ้ยแล้วทำไมเสื้อผ้าของฉันมันหายไปหมดแบบนี้ล่ะเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยเสื้อผ้าฉันหายไปไหนหมดโอ้ยครูใหญ่นะครูใหญ่ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้กันนะเดี๋ยวใครเขามาเห็นเข้าเนี่ยมันจะดูไม่ดีเอานะเอ้ยแล้วนี่มีเด็กอยู่แถวนี้ด้วยนี่พวกเธออย่าเข้าไปในห้องครูใหญ่เด็ดขาดนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเจอภาพที่น่าบัดสีบัดเถลิงนะเอ้ยฉันไปก่อนล่ะ
โอ้ยบุ๊บบิ๊บดูสิดูเหมือนว่าครูใหญ่นะจะโดนแกล้งเต็มๆเลยอะครูคริสติน่าเห็นแล้วโหตลกชะมัดเลยฮิฮิตลกใช่ไหมล่ะ
โอ้ยตายแล้วแบบนี้แล้วฉันเนี่ยจะไปเอาเสื้อผ้าจากไหนล่ะในห้องครูใหญ่ของฉันเนี่ยก็ไม่มีเสื้อผ้าสำรองด้วยสิเอ้ยแบบนี้เนี่ยคงต้องเดินออกไปหาเสื้อผ้าแล้วละสินะ
นี่บุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวออกัสเนี่ยขอไปเข้าเรียนก่อนนะโอเคฮะตั้งใจเรียนนะฮะ
เฮ้แต่จะว่าไปนะครูใหญ่เนี่ยดูทรงน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเสื้อมาให้ครูใหญ่ใส่ก่อนแล้วกันโอ้หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะว่าฉันโป๊หล่อนจ่อนแบบนี้เนี่ยโอ้ยคริสติน่าเธออยู่ตรงนี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรออย่างนี้ก็เห็นฉันโป๊นะสิเอ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ยครูใหญ่นะครูใหญ่ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่อีกอย่างนั้นเหรอนี่ค่ะนี่ค่ะครูใหญ่ฉันเห็นเสื้อตัวหนึ่งวางไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยเสื้อใครไม่รู้ลองเอาไปใส่ก่อนละกันนะคะครูใหญ่นี่ค่ะเออขอบใจมากเลยนะเฮ้ยฉันรีบใส่ก่อนดีกว่าชึบโอเคเรียบร้อยเอ้ยแล้วเสื้อตัวนี้มันมาจากไหนล่ะเนี่ยคืออะไรน่ะเออครูใหญ่คะโอเคแล้วใช่ไหมมีเสื้อผ้าใส่แล้วนะคะว่าแต่ตัวนี้คืออะไรน่ะฉันขอลองใส่หน่อยสิเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคริสติน่าชุดของเธอทำไมเป็นแบบนั้นล่ะฮะอ้ายตายแล้วทำไมเสื้อผ้าของฉันหายไปหมดล่ะเหลือแค่กางเกงใน
นะอย่ามองนะคะครูใหญ่อย่ามองนะ
เอ้ยคริสติน่าของฉันทำไมถึงโป๊แบบนั้นล่ะรีบใส่เสื้อผ้าแล้ว
ลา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 มาช้อปปิ้งดีกว่าโหดูเหมือนว่าในร้านเสื้อผ้ากีฬาเนี่ยมีเสื้อผ้ามาใหม่แล้วอย่างนั้นเหรอเอาไว้แบบนี้เนี่ยต้องลองแล้วแหละชูแวบโหหมวกแล้วก็มีเสื้อด้วยนะโหยสีสันแบบนี้เนี่ยเหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยอ่ะนี่มีกางเกงด้วยนะแล้วก็รองเท้าถุงเท้าโอ้โหช้อปปิ้งแบบนี้เลยสุดยอดเอ๊ะเมื่อไหร่บุ๊บบิ๊บเนี่ยจะกลับบ้านมาสักทีนึงนะโพนี่เนี่ยก็ออกไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ามาแล้วกลับมาเนี่ยบุ๊บบิ๊บยังไม่มาเลยสักทีนึงน่ะลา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 อ้าวโพนี่มาทำอะไรตรงนี้อย่ามายืนรอบุ๊บบิ๊บงั้นหรอ
แม่ก็ใช่นะสิบุ๊บบิ๊บหายไปไหนตั้งนานน่ะวันนี้ไปทำอะไรมาน่ะดูอารมณ์ดีดีจัง
อ้าวบุ๊บบิ๊บเนี่ยไปแกล้งครูใหญ่ให้ครูใหญ่โป๊มานะฮะพี่ฮี
ฮะอะไรนะบุ๊บบิ๊บไปแกล้งครูใหญ่ให้ครูใหญ่โป๊อย่างนั้นหรอไปทำแบบนั้นกับเขาทำไมน่ะไม่ดีนะ
ก็ครูใหญ่มาตีน้องออกัสก่อนนี่นะใช้ได้ที่ไหนล่ะมาตีเด็กนะ
ตีเด็กเนี่ยมันก็ไม่ดีหรอกนะบุ๊บบิ๊บแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บไปแกล้งยังไงอ่ะโพนี่อยากรู้จังทำยังไงให้โป๊งั้นหนอ
แหมอยากรู้เหมือนกันอาจิอันได้เดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยสอนเองนะว่าทำยังไงน่ะก่อนอื่นนะคะอุ้มบุ๊บบิ๊บเข้าบ้านเลยโอเคจ้าปาปาเข้าบ้านแล้วยังไงงั้นหรอคือว่านั้นเราเนี่ยจะต้องไปหาชุดมาหนึ่งชุดก่อนนะคะ
ชุดหนึ่งชุดงั้นหรอตรงนี้น่าจะมีอยู่แหละอันนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับอันนี้เลยถือไปเลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะไปที่ถนนทางเดินหน้าบ้านกันเลย
เอ๊ะบุ๊บบิ๊บมาถึงแล้วเนี่ยทำไมบุ๊บบิ๊บพาโพนี่มาที่คนท้องคนนี้ล่ะ
ก็เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขามีบั๊กความลับอยู่ยังไงล่ะฮะเราจะต้องเล่นนะก่อนที่บั๊กเนี่ยเขาถูกแก้นะคะแบบนี้เลยชแวบนะแล้วก็หยิบเสื้อเนี่ยเอามานั้นหนึ่งตัวเลยฮะหยิบไปเลย
หยิบชุดสีแดงของเขาไปทำไมหรอบุ๊บบิ๊บ
เดี๋ยวทำตามนี้เลยฮะเดี๋ยวตามบุ๊บบิ๊บมานะเข้าบ้านเลยแบบนี้ชวบชวบชวบชึบนี่เสร็จแล้วนะโพนี่เนี่ยก็จะต้องมาที่ถังขยะตรงนี้นะคะเอาชุดอันนี้เนี่ยใส่ลงไปที่ถังขยะเลยฮะผมนี่บุ๊บบิ๊บจะใส่แล้วนะชวบเลยนี่ทิ้งไปเลยฮะ
เอ๊ะทิ้งไปแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะยังไงล่ะบุ๊บบิ๊บ
นี่เลยนะเดี๋ยวเราเนี่ยกลับออกไปดูนะชวบเลยนี่ออกไปออกไปชึบแล้วก็เดินมานะเดินแทนแทนเห็นหรือเปล่ามีอะไรโผล่มาด้วยนะคะผม
อุ้ยจริงด้วยบุ๊บบิ๊บดูเหมือนว่าจะมีชุดบัคอันนี้นะเป็นสีดำเลยอะเหมือนชุดคนท้องเลย
ถูกต้องแล้วฮะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บนะทำอะไรให้ดูนะโพนี่ชเวบนี่เป็นไงล่ะดูสิพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาโป๊แล้วนะคะผม
วายตายแล้วทำไมฉันถึงโป๊แบบนี้ล่ะนี่เอาชุดมาให้ฉันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้อะไรกันเนี่ยบุ๊บบิ๊บทำไมถึงทำให้โป๊ได้ล่ะ
ก็มันคือบั๊กยังไงล่ะถ้าเกิดโพนี่นะเอาไปเล่นตอนนี้นะคะมันยังเล่นได้อยู่นะถ้าเกิดว่าเกม Avatar World แก้บั๊กไปแล้วนะคะมันจะเล่นไม่ได้แล้วนะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะบุ๊บบิ๊บ
เอ๊ะแกล้งโพนี่ดีไหมนะบุ๊บบิ๊บก็มีชุดอยู่ในมือเนี่ยอะลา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  นี่บุ๊บบิ๊บหยุดเลยนะ ถ้าเกิดว่าแกล้งโพนี่เนี่ย โพนี่จะไม่เอาขนมให้กิน1 เดือนเลยนะ1 เดือนเลยเหรอไม่แกล้งก็ได้ฮะผม งั้นเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บไปแกล้งคนอื่นละกัน บ๊ายบาย ฮิฮิฮิชุดอันนี้อันนันดันดา
เอ้ยใครแกล้งฉันเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะบุ๊บบิ๊บ